สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ได้มาที่หมู่บ้านยางหลวงเนาะ ก็ได้มาเยี่ยมเยือนพี่เขานะคะ แล้วก็หลายๆคนคงจะคิดถึงพี่คำอีแล้วใช่ไหมคะ ก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าน้องแก้วมาทำอะไร แล้วทำไมถึงมาที่นี่ แล้วลมอะไรพัดปลิวมาถึงยางหลวงได้นะคะ ก็สามารถรอชมคลิปยาวๆได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายให้เห็นว่าวันนี้มาเยี่ยมพี่คำอีนะคะ นี่ อันนี้ไกด์นำเที่ยวแล้วค่ะ นี่เลยไกด์นำเที่ยว ได้ไกด์สาวสวยนำเที่ยวนะคะทุกคน <laughs> ดูเขายิ้มเลย แล้วก็นี่ที่สำคัญบ้านพี่เขามีนี่ด้วย แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่อยากจะให้ทุกคนได้เข้าไปชมนะคะ ก็รอติดตามชมคลิปยาวๆได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมานั่งที่ จะบอกว่าตรงนี้ก็จะเป็นริมหนองนะคะ มาชมริมหนองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าริมหนองพี่เขาเนาะปลูกอะไรบ้าง แล้วหนองเขาอะใหญ่ขนาดไหนก็รอชมคลิปยาวๆได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาไวไปไวเช่นเคยค่ะ บ๊ายบายค่ะ